ผลมวยช่องเจ็ดสีวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มกันที่คู่หนึ่งของรายการครับอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์หรือว่าเจ้าเพชรอนันทพาน สี่สิบเจ็ด เนี่ยวันนี้ชกมวยรอบปูนเสือน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เจอกับทางแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวครับคู่นี้เปิดมาต้นๆราคาอยู่ฝ่ายแดง สามสอง ด้วยความที่เชื่อว่าจะเบียดบู๊สู่ตีวงในดีกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงเกาะติดคิดตังบอกกันตามตรงแบบนั้นแต่พอคู่นี้ครับปล่อยมานะครับช่วงต้นก็โอเคเบียดบู๊สู้ดีดูเหมือนจะเบียดได้ดูเหมือนจะจับได้ต่อแพงออกไปก่อนสูงสูงสุดๆที่แพงก็คือต่อเรา สองหนึ่ง เกือบจะ สามหนึ่ง เหมือนกันแต่คู่นี้ครับเปิดมายกที่สี่ก็ยังทรงๆอยู่นะครับแดงพยายามจะไล่เบียดวงในเหมือนจะจับได้แหละไม่ได้แหละราคาเอาแดงต่อก่อนนะครับแดงต่อ ห้าสี่ แดงต่อ สามสอง นะจากที่ต่อก่อนนั้นนั้น สองหนึ่ง นั้นราคามันลดลงมาแต่แล้วก็ทำให้เห็นเลยครับแคมารูนครับถอยหลังดักเตะเขาต่อยมาตัวเองก็โต้ด้วยแข้งไปราคาพลิกมาจากแดงต่อ สามสอง มาเป็นเสมอเงินเงินต่อ สามสอง เงินต่อ ห้าสี่ แล้วก็เงินต่อ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หมด สี่ ยกน้ำเงินพลิกมาต่อแพงถึง ยี่สิบห้าหนึ่ง เลยนะครับใช้คำว่าเกาะไม่ติดคิดตังไม่ถูกเลยครับพอยกห้านี้ก็ขาดลอยเลยครับแดงพยายามเดินบุกเบียดพยายามจะจับตีวงในแล้วแต่ทำไม่ได้จริงๆแคมารูนสิทธิ์ลมหนาววันนี้พลิ้วเหลือเกินพลิ้วไหวเหนือสายน้ำครับหลบแบบดิจิตอลจังหวะดึงโยกหลบหมัดต่างๆนานาโชว์ความเหนือให้เห็นเลยครับเป็นแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวครับชนะคะแนนอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์ไปแบบสวยงามนะครับพลิกราคาก็มี ห้าสอง สามหนึ่ง อันนี้คือแพงสุดๆแล้วที่พลิกนะครับก็คือในช่วงยกสามเพราะว่าหมดสี่ยกเนี่ยน้ำเงินพลิกมาแล้วก็กินไปแบบนิ่มๆเลยครับสำหรับมวยคู่นี้กดไลค์กดติดตามครับใครยังไม่ติดตามกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยก้าวไปสู่ สี่หมื่น subscribe เร็วๆนี้ครับผลคู่สองนี่ถือว่าพลิกแพงใช้ได้เลยนะครับแดงต่อออกไปก่อนที่ หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เลยครับด้วยความที่บุกบูสู้ดีและก็เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินใส่ก่อนนะครับสำหรับทางเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนฝ่ายแดงครับชกรอบแปดคนวันนี้กับพลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพลับพานารายครับเรทเริ่มต้นนะอยู่แดง สามสอง แดนเดินบุกก่อนเดินบุกต่อยหมัดเตะขาครับตามสไตล์ของเขาแหละเบียดบูสู้ไปเรื่อยครับแล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะครับเพราะว่าน้ำเงินเองพอเบียดฟัดกันมาแลกกันมาคนละดอกคนละทีความแข็งแรงเนี่ยดูว่าแดงจะดีกว่าครับแดงต่อ เจ็ดสี่ แดงขยับต่อนะครับที่ประมาณ สามสอง หมดสามยกราคาอยู่แดง เจ็ดสี่ ขึ้นยกสี่แดงต่อ เจ็ดสี่ น้ำเงินมีจังหวะขาอ่อนให้เห็นแดงต่อ สี่หนึ่ง แดงต่อ ห้าหนึ่ง แดงต่อ หกหนึ่ง แดงต่อ เจ็ดหนึ่งแต่แล้วครับปลายยกสี่แดงที่เดินบุกมาเพลินๆก็เจออัดคืนเหมือนกันครับแล้วก็มีเป๋ไปในช่วงปลายยกสี่ราคามาเหลือเสมอเงินนะครับมีเสมอแดงวุ่นวายพลิกมาน้ำเงินต่อ สามสอง ก็อย่างที่บอกอ่ะบุกมาดีๆช่วงต้นๆน่ะมวยมันสูสีนะครับแต่ว่าต้นยกสี่เนี่ยแดงดูเหมือนจะบู๊ดูเหมือนจะคมอยู่เลยแต่ว่าน้ำเงินนั้นไม่ได้ตกใจครับปลายยกสี่อัดคืนให้หนักๆนะครับถ้ารวมคะแนนตรงนี้ก็ยังดูว่าทรงๆอยู่พลิกมาราคาจากแดงต่อ ห้ ห้าหนึ่ง หกหนึ่งเนี่ยเป็นน้ำเงินต่อ สองหนึ่ง หมดสี่ยกเนี่ยในเวทีบอกว่าชิงดำนะครับแต่ว่ามวยเนี่ยแดงก็ยังดูดีอยู่นะอาจจะเสียแค่ช่วงปลายยกสี่เท่านั้นเองขึ้นยกห้ามาครับราคาเนี่ยวิ่งไปที่น้ำเงินเลยน้ำเงินต่อ ห้าหนึ่ง น้ำเงินต่อ สี่หนึ่งนะครับยกห้าขึ้นมาราคาจริงๆก็ราวๆ ห้าหนึ่งครับหลังจากนั้นก็โอ้โหน้ำเงินเนี่ยไล่ต่อเก็บเลยแดงดูเหมือนจะออกทะเลเหมือนกันจังหวะพยายามเดินบุกเดินเบียดเนี่ยเจอดักเตะคืนได้หมดเลยนะครับราคาแพงสุดน้ำเงินต่อ ยี่สิบเอ็ดนะฮะแล้วก็หมดห้ายกครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนแพ้คะแนนพลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพลับพลานารายพลิก หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ครับคู่นี้ผมว่าก็อาจจะดูว่าเบียดแต่ว่าด้วยความสนุกนะครับมวยออกอาวุธตลอดเวลาเนี่ยแต่ว่าอาวุธอาจจะไม่ได้สวยงามมากจะดูเป็นทรงแบบอูใส่กันอย่างเดียวมากกว่านะครับแต่ก็ถือว่าเป็นมวยรอบปูนเสือและก็เป็นมวยน้องๆนะครับที่กำลังพัฒนาขึ้นมานะครับจบเกมก็ไม่มีปัญหาครับพายพยัคฆ์ครับพลิก เจ็ดหนึ่ง ชนะเพชรรุ่งโรจน์ได้นะครับไม่สนครับถ้าบุกบูมาแต่เจอหลักเหลี่ยมที่มีความมั่นคงกว่าก็กินไปในขณะที่ผลคู่สามครับเสวริศเบนซ์พระรามสองเจอกับทางดาบดำกระเป๋าลิงกี้ครับคู่นี้ก็ถือว่าน่าสนอกน่าสนใจแล้วครับเพราะว่าเลทเปิดเนี่ยที่ดาบดำต่อสิบเก้าครับน่าจะมาระเบิดฟอร์มโหดเลยหรือเปล่าหลายคนคาดการณ์ไว้อย่างนี้แต่ว่านะครับดาบดำแพ้ครับเตะโดนศอกหน้าแข้งแตกจบ ที เค โอ หน้าแข้งแตกแพ้สนามห้ามชกเสวริศชนะ ที เค โอ ดาบดำไปในยกที่สองครับโอ้โหซวยจริงๆแต่จริงๆก็มีอาการเจ็บขาแล้วแหละราคามันก็ข้ามมาแล้วตอนแรกที่ดาบดำต่อใช่ไหมฮะราคามันก็ข้ามมาที่แดงแล้วแดงก็เป็นต่อตั้งแต่เห็นอาการว่าดาบดำจะเจ็บขาแล้วครับสุดท้ายก็เป็น ที เค โอ ไปเพราะว่าขาแตกนะครับส่วนคู่เอกของรายการนะครับเก้ากะรัตสอเทียนโพก็เจอกับทางด่วนหนึ่งชูทางด่วนครับคู่นี้เรทเปิดอยู่ที่น้ำเงินต่อ สิบเอ็ด แปดครับแต่รูปเกมเก้ากะรัตชิงเดินก่อนในขณะที่ด่วนหนึ่งก็ไม่ได้หนีแหละครับเกมก็เดินเบียดเดินฟัดกันไปเรื่อยไม่ได้อยู่ห่างกันในเนี่ยเบียดสู้กันได้ดีเลยถือว่าเป็นมวยอีกหนึ่งคู่ที่มันเลยนะครับหมดยกแรกราคามาเสมอไหนเสมอกันนะครับชูทางด่วนเนี่ยก็ใช้คำว่าเข้ามาถอดมงคลแล้วก็ต่อน้ำเงินไป สองแสนเลยนะช่วงต้นนะมั่นใจมากๆครับแต่ว่าราคาเองก็มีเงินสิบเก้าเสมอแดงสองยกนะครับราคาเสมอแดงแล้วก็พลิกมาแดงต่อสิบเก้านะครับด้วยความที่แดงเองลัดแล้ววงในดูไม่ได้เสียเปรียบเลยและก็ยังเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้นด่วนหนึ่งที่พยายามจะเร่งเครื่องโชว์ความดุดันโชว์การต่อยหมัด เป็นอันว่าเก้ากะรัตเนี่ยก็มีเตะสวนเตะโต้มาตลอดนะครับยกสามเนี่ยน้ำเงินต่อสิบเก้านะครับขึ้นยกสามมาสิบเก้าเสมอแดงเห็นไหมครับมันยังเบียดกันอยู่ตลอดเวลาเลยราคาเองก็ยันนะครับจนราคามาน้ำเงินต่อสิบเก้าน้ำเงินต่อห้าสี่น้ำเงินต่อเจ็ดสี่แต่สุดท้ายก็พลิกกลับมาเสมอแดงเสมอเงินอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าแดงเองก็ไม่ยอมเลยครับมีจังหวะโต้ดักเตะสาดแข้งโต้ตลอดหมดสามยกเนี่ยด่วนต่อที่ราคา สองหนึ่ง นะครับยกสี่น้ำเงินต่อ สองหนึ่ง ครับคู่นี้น้ำเงินเนี่ยถือว่าตัวเงินเขาดีแต่แดงเขาก็วางแผนมาสู้นะครับเพราะว่าเขาเดินมาก่อนใช้คำว่าเขาเปิดเกมเดินก่อนแหละแล้วน้ำเงินเองก็จะมีเดินคืนบ้างเท่านั้นราคาเองก็มีเสมอเงินน้ำเงินต่อ สามสอง แดงจะยุบไม่ยุบตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญเลยเพราะอย่างที่บอกตัวเงินเข้าน้ำเงินเยอะมากและเงินเองก็เบียดตีให้ตลอดแดงเนี่ยก็โต้โต้โต้เเรื่อยๆเลยนะครับคู่นี้ราคาไหลน้ำเงิน สามหนึ่ง น้ำเงิน สองหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆยัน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 กลับมานะครับราคาเหลือเสมอแดงแดงต่อ สามสอง ครับด้วยความที่ยกนี้แหละเป็นยกตัดสินยกสำคัญเลยเป็นแดงที่โชว์จังหวะโฉบถอยออกมาเตะซ้ายเตะขวาต่อยหมัดพลิกออกมีขวางหน้าแทงเข่าสวนนะครับแล้วก็ด่วนเนี่ยเริ่มแก้เกมยกนี้ยกที่สี่นะครับด้วยการเตะบ้างแต่เห็นเห็นเลยนะครับว่าแดงจากที่ทำท่าเหมือนจะยุบวงในล็อกคอเบียดตีสู้ได้เฉยเลยครับราคาพลิกจากแดงเป็นรองก็มาเสมอแดงแดงสามสองแดงสองหนึ่งแดงสามหนึ่งแดงสี่หนึ่งนะครับหมดสี่ยกราคาแดงต่อ หกหนึ่งครับโอ้โหเครียดเลยครับสำหรับใครที่เข้าน้ำเงินเข้าไปครับแต่ว่าเกมเนี่ยก็ดูสูสีแต่แดงจากที่ดูเหมือนจะหมดไม่หมดเบียดบูสู้ตีและโต้ได้ทุกลูกทุกดอกครับราคาขึ้นมานะครับหมดสี่ยกแดง สามหนึ่ง แดง สี่หนึ่ง โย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 ครับโอ้โหเฮแล้วครับจังหวะนี้ครับแต่ยกห้าก็เกือบเหมือนกันนะครับเกือบมีดราม่าเหมือนกันมีช่วงหนึ่งที่แดงออกมาเหมือนจะคุมได้แล้วมังกรสะพานควายเฮียตีเนี่ยเข้าแดงไปตอนที่ราคา สิบหนึ่ง ด้วยนะฮะแกเป็นชอบเล่นสไตล์นี้อยู่แล้วและก็สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ แดงต่อ สิบหนึ่ง แดงต่อ สิบห้าหนึ่ง มีช่วงราคาไหลลองครับน้ำเงินพยายามเบียดให้แล้วก็น้ำเงินมีหมัดเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาต่อยโดนหน้าแดงเหมือนกันต่อยมาต่อยไปราคาไหลลองนะฮะจากแดง สิบห้าหนึ่งเนี่ยเหลือ แปดหนึ่ง เหลือแดงต่อ ห้าหนึ่ง เหลือแดงต่อ สี่หนึ่ง แต่สุดท้ายก็เริ่มที่จะผ่อนเกมลงไปแล้วน้ำเงินนะพอผ่อนเกมราคามันก็กลับมาอยู่ที่เดิมรวมคะแนนนะครับหมดห้ายกราคาแดงต่อ สิบหนึ่ง แดงต่อ สิบห้าหนึ่ง คะแนนออกมาเป็นแดงชนะครับไม่ได้พลิกอะไรแต่อย่างใดโอเคได้แค่เสียวนะครับโอ้โหน้ำเงินมาต่อก่อนแต่ว่าด้วยชั้นเชิงที่ดีกว่าของฝ่ายแดงก็ทำให้เข้าวินไปแล้วครับและนี่คือสรุปผลการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณทุกการกดไลค์และก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับจริงๆไอ้ช่วงยกห้ายกสุดท้ายเนี่ยผมว่าถ้าน้ำเงินแบบบุทะลุไปเลยเนี่ยก็น่าจะดีกว่านี้แต่ว่าแกก็อาจจะหมดแรงแหละนะครับช่วงท้ายๆแกถอยออกมาด้วยนะถอยออกมาเหมือนจะพอใจในผลงานของตัวเองด้วยแต่ว่าก็ถือว่าพลิกล็อกนะครับราคาตั้งต้นน้ำเงินต่อเนาะและก็เป็นแดงครับที่ชนะไปในมวยคู่เอกของรายการครับสรุปผลการแข่งขันคู่เอกของรายการนะครับเก้ากรัตสอเทียนโพชนะคะแนนด่วนหนึ่งชูทางด่วนครับกดไลค์กดติดตามให้ถึง สี่หมื่น ซับสไครบ์ ด้วยครับ